เรียนคณะกรรมการ ผมนาย Somsak Wanyo ศึกษานิเทศก์สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาบึงกาฬ เป็นผู้นำเสนอผลงานการแข่งขันกิจกรรมถอดบทเรียน Best Practice ประเภทผู้รับผิดชอบโครงการ ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตามโครงการเสริมสร้างคุณธรรม จริยธรรม และธรรมาภิบาลในสถานศึกษา ซึ่งใช้ชื่อผลงานการถอดบทเรียนว่า การขับเคลื่อนโครงการโรงเรียนสุจริตโดยใช้เทคนิคกระบวนการนิเทศแบบไพดีเล ซึ่งมีรายละเอียดในการถอดบทเรียน ดังนี้ หนึ่ง ความสำคัญของผลงานหรือนวัตกรรมที่นำเสนอ ข้าพเจ้าได้ศึกษาเกี่ยวกับการขับเคลื่อนโครงการโรงเรียนสุจริตโดยใช้เทคนิคกระบวนการนิเทศแบบไพดีเล โดยได้ศึกษาประกาศนโยบายในการป้องกันและปราบปรามการทุจริต ปรากฏในด้านการส่งเสริมการบริหารราชการแผ่นดินที่มีธรรมาภิบาลและการป้องกันปราบปรามการทุจริตและประพฤติมิชอบในภาครัฐ นอกจากนี้แล้วยังได้ศึกษาเกี่ยวกับยุทธศาสตร์ชาติว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการทุจริต ซึ่งเป็นกรอบทิศทางในการดำเนินการของทุกภาคส่วนในการป้องกันและการปราบปรามการทุจริต และนโยบายการปราบปรามการทุจริตของรัฐบาล ซึ่งสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาบึงกาฬมีโรงเรียนในสังกัดทั้งหมด สองร้อยสิบเอ็ด แห่ง จากผลการดำเนินงานในปีที่ผ่านมา พบว่าโรงเรียนร้อยละแปดสิบยังไม่มีความรู้ความเข้าใจ แนวทางการปฏิบัติการดำเนินงานของโรงเรียนสุจริตและ ขาดการนิเทศติดตาม และการวัดประเมินผลอย่างเป็นระบบและขาดการต่อเนื่อง จึงทำให้ข้าพเจ้ามีความสนใจที่จะทำ ขับเคลื่อนโครงการโรงเรียนสุจริตโดยใช้เทคนิคกระบวนการนิเทศแบบไพดีเลขึ้นมา ซึ่งการนิเทศแบบไพดีเล เป็นการส่งเสริมการสร้างวัฒนธรรมและค่านิยมสุจริตของหน่วยงานในสังกัด นำไปสู่การเปลี่ยนแปลงพฤติกรรม ค่านิยมที่ยึดประโยชน์สาธารณะมากกว่าประโยชน์ส่วนตน และคาดหวังไว้ว่าจะส่งผลไปยังชุมชนในท้องถิ่นในพื้นที่ นั้นๆด้วย โดยทำข้อตกลงร่วมกันของโรงเรียนที่เข้าร่วมโครงการโรงเรียนสุจริตทั้งสามด้านคือ ด้านการป้องกัน ด้านการปลูกฝัง และด้านการสร้างเครือข่าย เพื่อให้ทุกกลุ่มเป้าหมายเกิดคุณลักษณะ ห้า ประการของโรงเรียนสุจริต ผ่านกิจกรรมต่างๆที่ทางสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาบึงกาฬได้กำหนดขึ้นมา สอง จุดประสงค์และเป้าหมายของผลงานหรือนวัตกรรมถอดบทเรียน หนึ่ง มีวัตถุประสงค์เพื่อเป็นการขับเคลื่อนโครงการ และให้ผู้บริหารครูและนักเรียนได้เกิดกระบวนการคิดมีวินัยซื่อสัตย์สุจริตให้เกิดคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ห้า ประการและสามารถขยายผลไปยังชุมชนได้ นอกจากนี้แล้วยังเป็นการส่งเสริมให้ศึกษานิเทศได้นิเทศติดตามโรงเรียนโดยใช้กับเทคนิคกระบวนการนิเทศแบบไพดีเลและประเมินความพึงพอใจต่อโครงการโรงเรียนสุจริตเป้าหมายก็คือโรงเรียนในสังกัดทั้งหมด สองร้อยสิบเอ็ด แห่ง มีเป้าหมายเชิงคุณภาพก็คือให้ได้ร้อยละแปดสิบเกี่ยวกับโรงเรียนในสังกัดมีการขับเคลื่อนการดำเนินงานโครงการโรงเรียนสุจริต และก็ร้อยละหกสิบคุณครูผู้บริหารและนักเรียนเกิดคุณลักษณะพึงประสงค์ ห้า ประการและสามารถขยายผลไปยังชุมชนในพื้นที่ได้ ร้อยละหกสิบศึกษานิเทศใช้แบบนิเทศติดตามโดยใช้เทคนิคกระบวนการนิเทศแบบไพรีเดย์และร้อยละแปดสิบผู้บริหารคุณครูและนักเรียนมีความพึงพอใจต่อการเข้าร่วมในโครงการครั้งนี้ สาม กระบวนการผลิตผลงานหรือขั้นตอนการดำเนินงาน ข้าพเจ้าได้มีกิจกรรมที่สำคัญอยู่ เก้า กิจกรรมได้แก่ กิจกรรมที่หนึ่ง การขยายผลโครงการ กิจกรรมที่สอง กิจกรรมถอดบทเรียนประเภทครูและผู้บริหาร กิจกรรมที่สาม บริษัทสร้างการดี กิจกรรมที่สี่ การอบรมปวช สพทน้อยและปวช สพทชุมชน กิจกรรมที่ห้า ส่งเสริมหลักสูตรต้านทุจริตศึกษา กิจกรรมที่หก การเก็บข้อมูลการประเมินความซื่อสัตย์สุจริตของนักเรียน กิจกรรมที่เจ็ด หนึ่งโรงเรียนหนึ่งนวัตกรรม กิจกรรมที่แปด สื่อสร้างสรรค์ต้านทุจริต และเก้า การนิเทศติดตามของโรงเรียนสุจริตโดยใช้เทคนิคกระบวนการนิเทศแบบไพดีเรซึ่งมีขั้นตอนการดำเนินงานแบ่งออกเป็นสามขั้นตอนคือขั้นเตรียมการขั้นดำเนินการและก็ขั้นสรุปหรือรายงานผลการดำเนินการโดยใช้วิธีการวัดและประเมินผลโดยการประเมินการนิเทศติดตามเกณฑ์การตัดสิน เครื่องมือที่ใช้ก็คือแบบประเมินแบบสอบถามแบบบันทึกการนิเทศและแบบบันทึกการให้คะแนน ขั้นตอนการนิเทศตามประเมินกระบวนการแบบไพเดเรจะมีแบ่งออกเป็นอยู่ห้าขั้นตอนก็คือขั้นตอนที่หนึ่งการวางแผนการนิเทศ ขั้นตอนที่สองให้ความรู้ความเข้าใจในการทำงานขั้นที่สามลงมือปฏิบัติงานจริง ขั้นที่สี่สร้างเสริมกำลังใจ ขั้นที่ห้าประเมินการนิเทศ ซึ่งจากการใช้เทคนิคการนิเทศตามกระบวนการแบบพาริเดนั้นได้มีการออกแบบให้สอดคล้องกับบริบทของสถานศึกษา รองรับส่งเสริมการใช้หลักสูตรสถานศึกษาตามบริบทของสถานศึกษาในแต่ละแห่งด้วยการมีการออกแบบโดยทุกฝ่ายร่วมกัน มีการปฏิบัติตามขั้นตอนที่วางแผนไว้ และมีการปรับปรุงและพัฒนาอย่างต่อเนื่อง อีกทั้งมีกิจกรรมต่างๆที่สามารถนำไปปฏิบัติได้จริง มีองค์ความรู้ใหม่ๆเพื่อนำมาปรับปรุงพัฒนาอย่างต่อเนื่องและให้เกิดประสิทธิภาพต่อไป การดำเนินการผลสัมฤทธิ์และประโยชน์ที่ได้รับจากผลการขับเคลื่อนโครงการโรงเรียนสุจริตโดยใช้เทคนิคกระบวนการนิเทศแบบไพดีเรประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีผลสัมฤทธิ์และได้รับผลประโยชน์ที่เห็นผลเชิงประจักษ์ดังนี้ สี่จุดหนึ่ง การขยายผลการขับเคลื่อนโครงการโรงเรียนสุจริตในภาพรวมมีความพึงพอใจอยู่ในระดับมาก มีค่าเฉลี่ยเท่ากับ สี่จุดสามหก คิดเป็นร้อยละ แปดสิบเจ็ดจุดสองศูนย์ สี่จุดสอง การแข่งขันตามกิจกรรมต่างๆและผลงานที่น่าภาคภูมิใจก็คือกิจกรรมบริษัทสร้างการดีได้คว้าลำดับที่สามจาก ยี่สิบเก้า เขตพื้นที่การศึกษาของโรงเรียนบ้านท่าไร่ไทยเจริญชื่อผลงานมุทิตาคาเฟ่นอกจากนี้ยังมีการต่อยอดดำเนินการขับเคลื่อนกิจกรรมบริษัทสร้างการดีที่มุ่งเน้นการผลิตภัณฑ์ภายใต้การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนาและมีการกระจายผลิตภัณฑ์สู่ชุมชนต่อไป สี่จุดสาม มีการจัดอบรมปวชสพทน้อยและปวชสพทชุมชนมีการขยายผลไปยังผู้ปกครองชุมชนในท้องถิ่นมีในภาพรวมมีความพึงพอใจอยู่แล้วมากที่สุดมีค่าเฉลี่ยเท่ากับ สี่จุดห้าห้า คิดเป็นร้อยละ เก้าสิบเอ็ดจุดศูนย์ศูนย์ สี่จุดสี่ การส่งเสริมหลักสูตรต้านทุจริตศึกษาโรงเรียนทั้ง สองร้อยสิบเอ็ด โรงเรียนได้มีการจัดทำหลักสูตรต้านทุจริตศึกษาคิดเป็นร้อยละร้อย สี่จุดห้า การเก็บเก็บข้อมูลประเมินความ ซื่อสัตย์สุจริตของนักเรียนในภาพรวมมี พึงความพึงพอใจอยู่ที่ สี่จุดหกสาม คิดเป็นร้อยละ เก้าสิบสามจุดสี่เก้า การนิเทศกำกับติดตามโรงเรียนโดยใช้เทคนิคกระบวนการนิเทศแบบไพดีเรซึ่งมีในภาพรวมมีความพึงพอใจอยู่ในระดับมาก มีค่าเฉลี่ยเท่ากับ สี่จุดสองสี่ คิดเป็นร้อยละ แปดสิบสี่จุดแปดศูนย์ นอกจากนี้ สี่จุดเจ็ด ความพึงพอใจของการเข้าร่วมโครงการ โรงเรียนสุจริตมีความพึงพอใจในระดับมาก มีค่าเฉลี่ยเท่ากับ สี่จุดสามเก้า คิดเป็นร้อยละ แปดสิบเจ็ดจุดสองศูนย์ ปัจจัยความสำเร็จ นอกจากนี้แล้วความสำเร็จของโครงการโรงเรียนสุจริตจะต้องใช้เทคนิคกระบวนการนิเทศแบบไพดีเลแสดงให้เห็นว่าทุกฝ่ายมีการ วางแผนร่วมกัน มีการขยายผล มีการลงมือปฏิบัติ และมีการกล่าวให้คำยกย่องชมเชย นอกจากนี้แล้วยังมีการพัฒนาปรับปรุงให้ดีขึ้นตามหลัก นิเทศแบบไพดีเลด้วย บทเรียนที่ได้รับ ในการใช้กระบวนการนิเทศแบบไพดีเรนี้มีความพึงพอใจในระดับมาก มีค่าเฉลี่ยเท่ากับ สี่จุดสามเก้า คิดเป็นร้อยละ แปดสิบเจ็ดจุดสองศูนย์ การขับเคลื่อนโครงการโรงเรียนสุจริตโดยใช้เทคนิคกระบวนการนิเทศแบบไพดีเรจะเป็นระบบเป็นขั้นเป็นตอนมีความชัดเจนและนำไปประยุกต์ใช้ในหน่วยงานองค์กรชุมชน ได้เป็นอย่างดี การเผยแพร่การได้รับการยอมรับรางวัลที่ได้รับ การขับเคลื่อนโครงการโรงเรียนสุจริตโดยใช้เทคนิคกระบวนการนิเทศแบบไพดีเลได้มีการเผยแพร่ผลงานในรูปแบบออนไลน์และรูปแบบออฟไลน์ อาทิเช่นการจัดทำคู่มือแนวทางต่างๆ การจัดการอบรมในเฟซแบบ Face to Face หรือการจัดประชุมชี้แจงการอบรมในรูปแบบออนไลน์ การนิเทศติดตามแบบลงพื้นที่จริง และการนิเทศในรูปแบบออนไลน์ตามมาตรการการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สอง พันสิบเก้า ซึ่งข้อมูลต่างๆได้นำไปเผยแพร่ในห้องนิเทศออนไลน์ของสน.Somsak หรือท่านสามารถที่จะดาวน์โหลดเอกสารหรือหาข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ คิว อาร์ Code ในรูปเล่มได้เลยครับ และรางวัลที่ภาคภูมิใจก็คือในการส่งเสริมกระตุ้นให้ความรู้แก่คุณครูในการทำกิจกรรมบริษัทสร้างการดี ซึ่งได้คว้าลำดับที่สามจาก ยี่สิบเก้า เขตพื้นที่การศึกษา นอกจากนี้แล้วเงื่อนไขความสำเร็จจะต้องอาศัยหลายปัจจัย การที่จะนำผลงานหรือนวัตกรรมไปใช้ให้เกิดประโยชน์จริง ให้มีความน่าเชื่อถือจะต้องผ่านกระบวนการกลั่นกรองจากผู้มีประสบการณ์ และการศึกษาสภาพบริบทให้เหมาะสมกับท้องที่นั้นๆ ซึ่งได้สรุปเป็นสรุปรายงานแนวทางและรูปเล่มต่างๆไว้ที่สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา เก้า ความสอดคล้องกับคุณลักษณะห้าประการของโรงเรียนสุจริต ท่านสามารถที่จะดูได้ในรูปเล่มเอกสารท้ายเล่มทั้งหมดทั้งมวลนะครับ และนี่เป็นการถอดบทเรียนของสน.Somsak Wanyo หากท่านมีความคิดเห็นประการใดหรือให้คำแนะนำ ขอเรียนเชิญท่านคณะกรรมการให้ความคิดเห็นและให้ข้อแนะนำ ขอขอบคุณครับ